แน่นอน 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 สวัสดีครับ เอ้ย ได้ยัง ได้ ผม กูได้ยัง
ได้ ได้ ได้
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำไข่เจียวนะครับ ไข่เจียวหมูยอนะครับ นี่นะครับ มาดูลีลาผมเลยนะครับผม ฮึบ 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 โอ้โห ไหม้ เหี้ย ไหม้ครับผม ไหม้ ไหม้ครับผม แซ่บอีหลีนะครับ ได้กินแล้วนะครับ ได้กิน ไม่ใช่แบบได้ทำมากกว่านะครับ เชฟกระทะไหม้ครับผม เฮ้ย เละนะครับ อันนี้คือเละแล้วนะครับ เละ อันนี้คือไหม้แล้วเละไปเลยนะครับ <laughs> ครับผม กินได้เลยครับ กินได้ อันนี้กินได้เลย วันนี้มีแซ่บครับผม แซ่บหลาย แซ่บหลาย นี่คือถ่ายกูไง เรียบร้อย
หยุดไปก่อน
หยุดก่อน หยุดก่อน นี่อยู่ตรงนี้ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผม แค่แบบโชว์ลีลาอะไรอย่างงี้ครับผม แล้วก็ไข่ไหม้ครับผม แค่นี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย